มาจากไหน ลิเวอร์พูลล็อกเป้าคว้าตัวละครลับ เผยค่าตัวไม่แรง พร้อมย้ายซบทีมใหญ่ ลิเวอร์พูลทำเซอร์ไพรส์ล็อกเป้าคว้าตัวละครลับเสริมทัพ เผยค่าตัวไม่แรง พร้อมย้ายซบทีมใหญ่ด้วย มีรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่าลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจคว้าตัวมักซิมิเลียนไบเออร์กองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี จากทีมฮอฟเฟนไฮม์สโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาเสริมทัพ โดยรายงานระบุว่ามักซิมิเลียนไบเออร์ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งสอบถามถึงดาวยิงทีมชาติเยอรมันชุดยู ยี่สิบเอ็ด และได้รับแจ้งเกี่ยวกับรายละเอียดสัญญาแล้ว โดยมีลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ซึ่งค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโร เหยี่ยวข่าวชื่อดังของเมืองเบียร์ยังระบุอีกด้วยว่ามักซิมิเลียนไบเออร์ที่มีลุ้นติดทีมชาติเยอรมันชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้าย อาจย้ายออกจากทีมจากฮอฟเฟนไฮม์ในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ปีหน้า
เอา
หลังใช้แววเด่นในฤดูกาลนี้
ใน
โดยการทำไป หก ประตู สี่ แอสซิสต์ ขณะที่ลิเวอร์พูลก็มีแผนเสริมเกมรุก เพื่อสร้างทีมสำหรับอนาคตเช่นกัน โรมาโน่อัปเดตอนาคตซาลาห์หลังตกเป็นข่าวเตรียมย้ายออกจากลิเวอร์พูลซบทีมซาอุ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลี ออกมาเปิดเผยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่มีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากแอนฟิลด์แต่อย่างใด โดยโรมาโน่ได้กล่าวว่า ผมต้องการแสดงความเคารพต่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากที่เขายิงประตูที่ สองร้อย ให้กับลิเวอร์พูล เขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษ และการทำประตูจำนวนนั้นให้กับสโมสรระดับท็อปก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรมองข้าม ผมถูกถามบ่อยๆ ว่าจะได้เห็นสิ่งนี้มาจากซาลาห์หรือไม่ หลังจากดูเขาเล่นในอิตาลี กับฟิออเรนตินา และโรมา เขาต้องดิ้นรนในช่วงสั้นๆที่เชลซี สมัยเป็นดาวรุ่งอย่างที่แฟนๆที่นี่จะรู้ดี แต่เขาทำผลงานได้อย่างเหลือเชื่อในเซเรียอาครั้งแรกด้วยการยืมตัวกับฟิออเรนตินา และโรมา จากนั้นจึงย้ายไปร่วมทีมอย่างถาวร ผมไม่แปลกใจจริงๆที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีกับลิเวอร์พูลขนาดนี้ในแง่ของสัญญา เขาได้เซ็นสัญญาใหม่ไปเมื่อเร็วๆนี้ และทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ระหว่างซาลาห์กับลิเวอร์พูล ผมไม่อยากคาดเดาอะไรไปไกลกว่านั้น สำหรับดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี ย้ายจากโรม่ามาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เกม ซัดไป สองร้อย ประตู พร้อมกับพาทีมประสบความสำเร็จมากมาย เอ็นโดมาแทน คล็อปป์ยิงมุกบอกลิเวอร์พูลโชคดีกลางรับบางคนไม่ได้ย้ายมา กุนซือหงส์แดงยอมรับว่าทีมโชคดีที่ได้ตัวมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นมาร่วมทีมเพราะเป้าหมายหลักบางคนไม่อยากย้ายมา เจอร์เก้นคล็อปป์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลปล่อยมุกบอกว่าตัวเขาโชคดีมากในตลาดนักเตะรอบที่ผ่านมาที่ได้ตัวนักเตะฝีเท้าดีอย่างวาตารุเอนโดมาร่วมทีมเพราะว่าเป้าหมายหลักบางคนไม่อยากย้ายมา ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหงส์แดงพยายามคว้าตัวไมเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียมาเสริมทัพแต่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนเลือกย้ายซบเชลซีจนทำให้ทีมต้องเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นวัย สามสิบ ปีเป็นช่วงโค้งสุดท้ายจนทำให้ทีมต้องเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นวัย สามสิบ ปีในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างไรก็ตามเอนโดกลับปรับตัวเข้ากับระบบทีมได้อย่างยอดเยี่ยมขณะที่สองเป้าหมายหลักกับเจอปัญหาทั้งฟอร์มการเล่นและอาการบาดเจ็บกับต้นสังกัดใหม่ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันมองว่านี่คือความโชคดีของเขาโดยเจอร์เก้นคล็อปป์ได้กล่าวว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราเจอเรื่องแปลกนิดหน่อยในตลาดนักเตะแต่ตอนนี้ผมพูดได้ว่าพระเจ้าเราโชคดีมากเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรในตอนนั้นสุดท้ายแล้วผมมีความสุขที่มันออกมาแบบนี้แต่คุณไม่มีทางรู้ล่วงหน้าหรอกอย่างที่รู้กันว่ากองกลางตัวรับคนอื่นไม่อยากย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลคุณคงรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นเราก็เจอวาตารุเอนโดเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมทั้งนี้ไกเซโดเจ้าของค่าตัวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านปอนด์ลงสนามไปสิบเจ็ดนัดรวมทุกรายการให้เชลซีแต่ยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยขณะที่ลาเวียค่าตัวห้าสิบเจ็ดล้านปอนด์เจออาการบาดเจ็บเล่นงานจนยังไม่ได้ประเดิมสนามให้กับเชลซี
ใหม่